หมูแดดเดียวปิ้งครับผมเบิ่งลุงแอกปิ้งดีละครับปิ้งเตาแก๊สนะครับเด้อบ่ได้ปิ้งเตาถ่านครับผมแซ่บคือเก่าครับผม เนี่ยเฮ็ดให้ลูกค้ามันเหลือครับผมก็เลยเอามาซิมเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บสมคำล่ำลือบ่ครับนี่เอามาปิ้งเอาหอมๆกินกับข้าวเหนียวตำบักถั่วครับมื้อนี้ เสร็จเรียบร้อยครับผมพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันครับผม หมูแดดเดียวปิ้งครับผมปิ้งเตาถ่านเอ้ยปิ้งเตาแก๊สนะครับ <laughs> ตำบักถั่วพี่น้องตำบักถั่ว มีบักเขือแกมมีผัก นิดหน่อยครับผม อันนี้แจ่วดีขมนะครับ แจ่วขี้เพี้ยแจ่วดีครับผม จิ้มกับนี่ครับผมหนังหมูต้มนะครับโอ้ยแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ย เข้ากันขนาดปัดโทรำขนาดพี่น้อง ข้าวเหนียวก็มีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันครับผมแซ่บๆนำกันครับ มาพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม โอ้เห็นบ่ดอก เดี๋ยวนี้แซ่บๆหนังหมู มักกินครับผมหนังหมูต้มมันแซ่บนะครับ กินกับแจ่วดีแจ่วเพี้ยขมครับผม ปาดมาพี่น้องมา ตำบักถั่ว เหนียว หมูแดดเดียวครับผม ข้าวผู้เดียวมันนี่ข้าวเช้าแซ่บๆครับ สุดยอดครับผม แซ่บหลายพี่น้อง นะขอคำเขายังไงจะคำเหมือนกันนะ เอาอย่างก่อนนอนเนี่ยเอา หมูนี่มักกินไรเนี่ยหนังหมูต้มพี่น้อง จิ้มกับแจ่วเพียบัดนี้ สุดยอด แซ่บ หมูแดด เขาจะค้ำเลยครับเด้อ คำเดียวพอนั่นแหละ ตำบักถั่วพี่น้อง ทำไงคน โอ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วก็แซ่บคัก กินทั้งก้อนหมูแดด เนื้อนุ่มครับผมไม่เหนียว สุดยอด หนังหมูกับแนวมาครับผมแซ่บ จิ้มกับแจ่วเพี้ยแจ่วดีของผมครับ สุดยอด มากินข้าวจะค่ำนะครับค่ำหน่อยๆนะครับเนาะ จะกับเขาวเดี๋ยวมันโอ้ยตอนปลาแดกพี่น้อง ตอนซ้อนครับ ใส่ตำบักถั่วไหม มา จะค่ำหน่อยๆ <laughs> แซ่บๆน้ำกันครับผม ครับ <laughs>